นางเอกไซส์มินิโดนหลายคนโฟกัสผิดจุดหลังทำสิ่งนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่น ถือได้ว่าเป็นนางเอกสาวไซส์มินิที่มากความสามารถจริงๆนะคะสำหรับแต้ว ณฐพรซึ่งนอกจากการแสดงที่เธอชื่นชอบแล้วด้านการออกกำลังกายเธอก็ชื่นชอบมากเหมือนกันเรียกได้ว่าชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะแฟนๆที่ติดตามก็มักจะเห็นเธอลงคลิปออกกำลังกายให้ชมกันอยู่บ่อยๆล่าสุดสาวแต้วก็ได้ออกมาโพสต์วิดีโอลงใน Instagram Story นะคะขณะที่กำลังดึงเชือกออกกำลังกายที่ฟิตเนสก่อนที่วิดีโอดังกล่าวจะถูกชาวเน็ตนำไปโพสต์ลงใน TikTok จนหลายคนฮือฮากับการออกกำลังกายของเธอค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตบางคนโฟกัสผิดจุดนะคะและได้พูดถึงมุมการตั้งกล้องของแต้วอีกด้วยอาทิน้องแต้วน่ารักและแข็งแรงมากตัวเล็กๆแต่แข็งแรงมากกำลังแขนดีสะโพกรับกำลังได้แข็งแรงสุดยอดตั้งกล้องควรเลือกมุมหน่อยแบบนี้ไม่ได้คนนี้เขาเลือกมุมแบบนี้ตลอดรวมถึงบอกว่าฉันเป็นคนธรรมดายังไม่กล้าลงมุมนี้เลยเป็นต้นค่ะ